อ่านับต้นหน่อยครับ
ครับสวัสดีครับผมนพชัย
ชื่อ
ป.เพชรไข่แก้วครับ
วันนี้ชกพิกัดเท่าไหร่
ร้อยยี่สิบสามครับ
มาสอบเกินไปสองปอนด์
ครับผม
เราซ้อมอยู่ไหนครับ
ซ้อมที่หัวหินครับ
อยู่ที่ค่าย
ป.เพชรไข่แก้วครับ
ว่างผู้ซ้อมมีใครบ้าง
มีศิลาเพชรแล้วก็ฟ้าประธานแล้วก็นำศักดิ์ครับ
เออซ้อมมากี่วันไฟต์นี้
สองอาทิตย์แล้วครับ
สองอาทิตย์ได้นะ วันนี้เจอใครครับ
สินชัยครับ
สินชัยนะ เคยเจอกันไหม
ไม่ครับ
วางเกมวางแผนไงดี
ก็ไปเรื่อยๆครับ
ไปเรื่อยๆ
ไปเรื่อยครับ
นะก็ฝีมือ วันนี้ได้ดูเทปดูฟอร์มเข้ามายัง
ก็ยังครับ
อ่ายังไม่ได้ดูเลย
ครับ
แล้วเราจะวางเกมวางแผนไงดีก็ฝีมือ
ครับ
เออ แล้วเราล่าสุดแพ้ใครมา
บินลาดินครับ
ไปโดนอะไรวันนั้น
โดนเข่า
โดนเข่านะ เออมีท้องบางอยู่ไหมเนี่ย
ไม่ครับ
หรือว่าแก้มาแล้ว
ฟิตมาดีครับ
พิษมาดีนะครับผม
ครับ
อ่ะ เราอายุอะไหรแล้วครับ
อายุยี่สิบเอ็ดครับ
คนจังหวัด
ประจวบครับ
ปล่อยๆเท่าไหร่
ปล่อยปล่อยหกสิบครับ
หกสิบนะพื้นเพเราเป็นมวยอะไร
เป็นมวยครบเครื่องครับ
ครบเครื่องซ้ายขวา
ครับขวาครับ
ซ้ายขวานะ สูงร้อย
สูงร้อยหกสิบห้าครับ
เราชกมวยมารวมๆเท่าไหร่
เจ็ดสิบหกสิบแล้ว
ฝากไปน้องเพื่อเชียร์หน่อยครับ
ก็ฝากเชียร์และเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ จะทำเต็มที่ครับ
ครับผมขอบคุณครับ
ครับ
ดีครับน้ำตัวหน่อยครับ
สวัสดีครับผมสินชัย พุ่มพันธุ์ม่วงครับ
ครับ หรือว่าชื่อเดิมชื่ออะไร
คงเดชปิยะพันธ์ฟาร์มครับ
อ่า วันนี้เรากลับมาชกพิกัดเท่าไหร่เนี่ย
ร้อยยี่สิบสามปอนด์ครับ
ร้อยยี่สามปอนด์นะ มาสอบครั้งแรกเป็นไงครับ
ก็มาสอบครั้งแรกก็ร้อยยี่สิบสามจุดเจ็ดแล้ว
เอ่อก็เดี๋ยวไปเข้าห้องน้ำอะไรเรียบร้อย
ครับ
น้ำหนักนี้ไม่น่ามีปัญหาเนอะ
ไม่มีปัญหา
เราซ้อมอยู่ไหนครับ
ซ้อมอยู่ที่ค่ายไอ้ครูยอดมวยมวยไทยยิมครับ
ครูยอดมวยไทยยิมอยู่ที่จังหวัด
อยู่ที่นนทบุรีครับ
นนทบุรีนะว่าผู้ซ้อมมีใครบ้าง
ก็มีพวกไอโอเล่แล้วก็พวกพี่ๆในค่าย
ครับไฟต์นี้เก็บตัวมากี่วันเนี่ย
ก็สองเดือนได้ครับ
สองเดือนได้อยู่นะเราได้เคลื่อนไหวที่ไหนมามั่งไหมเนี่ย
ครับ ยังเลยครับ
นี่คือไฟต์แรกเลยในรอบกี่เดือนกี่ปี
ครับ ในรอบสี่เดือนห้าเดือนครับ
สี่เดือนห้าเดือนนะ หายไปไหนมา
ก็ทำงานครับ
ทำงานนะ แล้วก็มาซ้อมสองเดือน
ครับ ครับ
วันนี้เจอกับใครครับ
เจอกับไอ้นพชัยพอเพชรไก่แก้ว
เคยเจอกันไหม
ไม่เคยครับ
วางเกมวางแผนไงดี
ก็ต่อยหมัดเตะขา
ได้ดูเทปมาแล้วเขามีอะไรน่ากลัวบ้าง
ครับ ศอกครับ
เออ แล้วเราจะวันนี้บู๊เลยเหรอ
บูดุดันครับ
สามยกได้ลุ้น
ครับ
เอาแล้วสี่ห้ายังไงอะ
ก็มีนับมีน็อกแล้ว
เอ้ยโอ้โหไม่มีหมดนะ
ไม่หมดครับ
โอเคนะครับ ก่อนจะหายไปเราเจอใครไว้เนี่ย
ตอนที่เจอไปก็เจอเมฆพยัคฆ์ปประจันศรีครับ
ที่ไหนครับ
ที่รังสิตครับ
ที่รังสิตนะ วันนั้นชกร้อยเท่าไหร่เนี่ย
ร้อยยี่สิบเอ็ดครับ
โอ้ก็น้ำหนักไม่หนีจากเดิมเท่าไหร่
ครับ
วันนี้ยี่สามคุมมากี่โล
คุมมาสามโลสี่โล
สามโลนะ ไม่มีปัญหาเลยอายุเท่าไหร่แล้วครับ
ครับ อายุสิบเจ็ดครับ
คนจังหวัด
จังหวัดสุราษฎร์ครับ
ไปปล่อยเท่าไหร่ครับ
ปล่อยปล่อยห้าสิบแปดครับ
พื้นเพเราเป็นมวยอะไร
เป็นมวยท้ายครับ
ซ้ายนะ
ครับ
สไตล์เตะหมัดเตะเตะเตะขาเตะหมัดหรือว่าฝีมือ
ตอนมาเตะขา
เออบูเลย
ครับ
นะ เราสูงร้อย
สูงร้อยเจ็ดสิบหกครับ
เราชกมวยมารวมๆเท่าไหร่
ยี่สิบยี่สิบหกไฟต์ครับ
แล้วยี่สิบหกไฟต์นะ ไปปล่อยเท่าไหร่นะ
ปล่อยปล่อยห้าสิบแปดครับ
อ่า เพื่อเราฝากพี่น้องเชียร์หน่อยครับวันนี้
ฝากพี่น้องชาวสุราษฎร์แล้วก็พี่ๆในค่ายด้วยครับว่าฝากชมฝากเชียร์ด้วยครับ
ครับผม
วันนี้เต็มที่แน่นอนครับ
ขอบคุณครับ
ครับ